โรนัลโดต้องเฉิดฉายครับวันนี้เราจัดโรนัลโดมาเล่นหน่อยนะ ไปครับ โอ้โห เอ็มบัปเป้ตอเลส ได้อยู่ครับเฮ้ยคู่หลัง ตัวใหม่โชว์ไทม์นี่หว่าฟอร์เทสอะไรอ่ะมีเตาฟานไดครับ เฮ้ย มาดิ โอ้ต้องเน้นเลยฮะ ดูดิพี่โดเราจะเจาะ เดี๋ยวผมปั้นจากพี่โดเลยแหละวันนี้ บอกเลยคู่หลังไอ้โชว์ไทม์ตัวใหม่สองคนนี้ต้องเจอนะครับเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ มาดิ ผมอะพร้อมปั้น สายมีพี่โดสวยครับใส่ก้อยไปดี นี่โอ้โหอาโนว่ะ ลูกุลลิตด้วย ไปแล้วครับฮาราโนกูปอย่าบอกเปิดโมงนะ มาดิ นี่ไง หลังคู่หลังโชว์ไทม์หรอ เฮ้ยอ๋อจะเป็นรายการแล้วครับ ได้อยู่ไม่เอามิลิเตาลงมาอยากเจอครับ เจอฟันได้ก็โอเคอยู่ ที่เขาบอกว่าถ้าเขานำแล้วเขาจะมีพลังแฝงใช่ป่ะ ที่แบบทำให้เหนียวขึ้นเดี๋ยวรู้เลยครับยิงให้ได้ก่อน นั่นแหละเอาโซ่หน่อยเพื่อน ฮาราโนกูเฮ้ยป๊อปปี้ เอ้ยเข้ามือสิครับ ปีเตอร์เช็คนะจ๊ะไม่ได้หมู ไปโดอย่าทำให้เสียชื่อ แต่เขาว่าโรนัลโดนี่โหดจัดนะครับโหม่งดียิงแรงอะไรกันนะขนาดนั้นนะใน stream อ่ะ มาดูครับ ถ้าอยู่ในมือของ Tleks Channel ฮะ จะเป็นยังไงไปโด นั่นแหละขอเต็มข้อ โอ้โหฟันไดป่ะเฮ้ย ได้อยู่ ปั้นเต็มที่โอ้โหโดนอลองโซ่ฮะ ไปแล้วขวาฮาราโนกู ไหนเหรอ แป๊บหนึ่งเน้นๆ ตอเลสไหลออกมาซ้ายครับสตีเวนเจอราร์ดแล้วไปต่อเฮ้ยตบเข้าในตอเลสแล้วโอเค ช่วยกัน โอ้ฮาราโนกูอย่างนี้ขวาโค้งโค้งโอเคไม่โค้งว่ะ เห็นโก้อะ ตอเลสเอ้ยไม่ใช่ติดตอเลสจัด ว่าผมมาแทนตอเลสนะพี่โดอะปกติไม่ได้เล่นนะตอเลสสายเกิดอยู่แล้ว โรนลโดเข้าขวาแล้วเฟกมาหนึ่งโอ้โหเฟกไกลเกิน ตั้งกันใหม่อะอลองโซ เวล่า โอ้ออกซ้ายแต่ติดมันเป็นลูกทุ่มนะฮะยังได้ผมอยู่ เอาติดนะมองอยู่ เบิร์นกลับไป ตัวในมาเวล่า ใส่โดอยู่ไหน โดอยู่นี่โอ้โหติดฟันได้อีกแล้ว เกินไปโดจะกินฟันได้ไม่ได้เลยหรอ เข้าใน ติดโรเบิร์ตสันครับ แล้วมาแล้วเจอหลาดด้านซ้ายขวานี่โล่งแต่มาไหลนี่ฮะตอเลสเข้ากลางใช่ไหมโอ้โหขวา ขวาเป็นทุ่ง โอ้โหยังติดปีเตอร์เช็คโอ้โหเอาเรื่อง โอ้ฮาราโนกู ตัวตุรกีด้วยนี่โคตรนานเลยตัวตุรกีตัวเนี้ย เตะมุมครับ อาโนแล้วเรียกตัวประกบไปครับเบอร์เจ็ด แล้วโยนเข้ามาโอเคเช็ค ตัดออกหลังว่ะ แสดงว่าเปิดติดไซส์นะนี่รับไม่ได้นะครับ แต่มุมครั้งที่สองติดต่อกันครับแล้วก็ลากเหมือนเดิม แล้วก็เปิดเข้าในมาเหมือนเดิม เอาหูยเกินไปจานเกินไป ก็เกินไปทีมก็โหดนะหลังก็เหนียวอีกนะครับ ได้อยู่นั่นแหละโด ยังติดยังยังได้อยู่บิยะ แล้วเข้าทางสตีเว่นเจอหลานหรือเปล่าได้ซินเชนโก้ไหลมาแล้วตัวเอง ทำทางไป
There will be one minute added time.
ทำทางไปวิ่งไปโด วิ่งไปนะแล้ว ติดรายการ เรียบร้อยครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ครับ หลังตัวใหม่เขาเหนียวจริงๆฮะ ดูผมบุกดิ <laughs> ดูผมบุกดิ ไม่มีเลยว่ะ ว่าไปแล้วครับ ริเวอร์กดยับ ริเวอร์กดยับ ใจเย็น มาครับเขาติด วิ่งไปวิ่งไปโดเข้ามาดิ โดยังอยู่รอโดก่อน รอโดอืม ติดใจเย็นพี่โด โอ้ยังติดรายการว่ะ นั่นแหละโดอยู่ไหน โดอยู่โอ้โหจะปั้นโดครับไม่รู้แหละโดต้องยิงนะวันนี้ ค่อยมาเอ็มบัปเป้เห็นแล้วฮาโนกูในโอ้ยดีออกข้าง มาอีกแล้วจะเจอซินเชนโก้หน่อยครับ โอ้ล้ำหน้าครับพี่โดของเรา โดนปิดตายอ่ะเกมเนี้ย เจอทีมโคตรดีครับ แต่เสียดายเขาไม่เอามิลิเตาลงมาตัวจริงนะ โอเคเพราะว่าฟอร์มมันไม่ได้แบบไอ้นั่นใช่ไหมล่ะเหมือนแบบพวก epic อะ ใจได้สวย โดโดพาทัว โอ้โหลองโซ่เอ้ยได้อยู่ กูคิก เรียบร้อยออกหลังฮะได้เขาด้วยนะครับ สวยมาก สวยมากเกมนี้สวยมาก ขอดูสักช็อตเถอะ มาดิ โอ้โห
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
ไป ใจเย็น ไวโด โอ้โหฟันได้อีกแล้ว ฟันได้แล้วก็ดีเลย เดี๋ยวลายครับมาซ้ายแต่ก้อยโดนนะ เรียบร้อยเรียบร้อยโดนตัดคืน ช่องนี้ ตอเลส ยังได้ ไปขวา ใน จะทำชิงกัน เติมไปบิย่า ปิดรายการและส่งอย่างเบา โอเค เบิ้ลมาโรนโดหัวแดงแต่ล็อกเข้าสายโอ้โหฟันได้ เกินไปไหม เหลี่ยมดีจัดเลยว่ะ โอเค ติด ขวามี นั่นแหละโด ผมอะ โอ้ไม่ถึงอีกโอ้โหโรนัลโด โอ้ถวายพานเต็มที่ไปเปลี่ยนตัวเหรอ โอ้โดแต่โดยังอยู่อ่ะ โดนี่เราจะไม่เปลี่ยนเลยนะ มา เราจะไม่เปลี่ยนพี่โดออกนะครับ เราต้องเอาพี่โดกดให้ได้ เอาเปลี่ยนนานอยู่ ยังไงอะ น่าจะเน้นจัดครับ เอาเว้ย
Substitution on the field. Number four.
เอ๊
Number seventeen.
เอายัง เล่นสั้นด้วย
Philip Kostic. Number seven.
ไปแล้วโรเบอร์สัน เฮ้ย
Coming on the field.
เฮ้ยไอซิโมนซิมอนอะไรนี่ของ พีเอส
Number six.
วี ไป
Xavi.
ใจเย็นนายมีนั่นแหละตอเลส
Number five.
เล่นกัน ติดแฟงรายการอีก
Angel Di Maria.
ปันไดเล่นโคตรดีเลยครับเกมนี้
Number nine.
แสดงว่าตัวนี้เก่งใช่ไหม
Fernando Torres.
หลังแบบ skill ใหม่อ่ะ
Substitution.
ตอเลสไหลมาซ้ายฮาราโนกูยังอยู่อีกเหรอ ไปก่อนยังติดนะ ออกไปซ้ายครับโรเบอร์สันแล้วมีตัวเติมนั่นไงซีมอนตัวนี้เพิ่งลงมายก ใจเย็นโอเคยังได้อยู่ครับ เกือบไปแล้ว หัวขึ้นมา ตอเลส ยังไง โอเค ได้เปรียบแทงโอเคพี่โด โอ้โหหยุดชะงักเอ้ย อันโอ้โหจะปั้นให้เต็มที่ โอ้โรนัลโด ยังไง ไม่ถึง มาแล้วครับอาโน มอง
There will be one minute added time.
ยกไปขวาเลยเคซิมอนจับตอเลสโอ้โหเรียบร้อย นาทีบาปซะด้วย นาทีบาปซะด้วยนะ โอ้เก้าสิบบวกสองโอ้โห ไม่ต้องแก้ตัวเลย ผ่านไหนก็เหนียวอะ ตอเลสก็มาโอเคคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับโอ้โหเจอทีมโคตรสวยแต่ผมกดไม่ลงนะ โอ้โหลำบากจัดครับ
Just a quick announcement. We would like to inform you that C
โอกาส ยิงหนึ่งอะ